นะคะคิมจิก็จะมาเจอเพื่อนนะคะ สมัยเรียนตอนอยู่มหาลัยด้วยกันนะคะ อันนี้เป็น ถิ่นของแถวเชลซีนะคะ Sloane Square นะคะคิมจิก็จะเดินไปที่เชลซีพอตเตอร์ผับนะคะ ไปเจอเพื่อนนะคะคิมจิก็เดินมาตรง เหมือนเป็นแบบแกลเลอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะแบบมีบาร์ให้นั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านแบรนด์เนมต่างๆ ตรงนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นผับที่คิมจิไปเจอเพื่อนมานะคะ ก็จะเป็น British Pub นะคะ ที่ตกแต่งด้วย ดอกไม้สวยงามอยู่ข้างหน้าผับนะคะ
คิมจิก็จะมาทานดินเนอร์กับเพื่อนนะคะ ที่ The Ivy นะคะเชลซี เป็นแบบ fancy restaurant นะคะ นี่ค่ะ ในลอนดอน
ในเมนูส่วนมากก็จะเป็นอาหารอังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็อิตาลีนะคะ เมนูก็มีให้เลือกหลายเมนูนะคะ แล้วก็มีของหวานแล้วก็ afternoon tea ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่นั่งในส่วนของ garden นะคะ นี่ค่ะ คือตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไวน์ที่กิมจิสั่งมาก็จะเป็นโบโจเล่ของฝรั่งเศสนะคะ รสชาตินุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ ไม่ dry เกินไปนะคะ ส่วน starter หรือว่า entrée นะคะ คิมจิก็สั่งมาเป็น calamari กับ smoked salmon นะคะ คือ calamari เขาทอดมาได้แบบรสชาติกำลังดีนะคะ แล้วก็ส่วน smoked salmon ก็อร่อยมากค่ะ แต่คิมจิว่าชิ้นบางเกินไปนิดนึง อันนี้ก็เป็นอาหาร main course นะคะ อาหารจานหลัก คิมจิก็สั่งเป็น sirloin steak นะคะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาความสุก ระดับไหนนะคะ ก็คือถ้า medium rare เนื้อ ตรงส่วนเนื้อวัวก็จะเป็นยังมี เลือดอยู่นิดๆนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ถ้าเกิดสั่งเป็นแบบว่า medium ก็คือเนื้อก็จะสุกขึ้นมานิดนึงนะคะ คือส่วนตรงเนื้อสีแดงก็จะไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น grilled sea bass นะคะ เป็นปลากระพงย่าง ก็คือเขาก็จะย่างมาแบบว่า สไตล์ อิตาเลียนนะคะ คือน้ำซอสเขาก็จะมีหัวหอมใหญ่มะเขือเทศ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ ซึ่งให้รสชาติเข้ากันมากๆกับตัว เนื้อปลากระพงนะคะ แต่ส่วนตัวเราคิมจิว่าปลากระพงแบบ ย่างเกลือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เมืองไทยคือแบบอร่อยสุดแล้วอะค่ะ ที่เห็นในห่อสีขาวๆก็คือเป็นเลมอนนะคะ ให้เราบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ Thank you for watching. Don't forget to subscribe.